อืมครับ วันนะครับวันเด็กวันเด็กวันเด็ก
ต้องซูมครับ ของตุ้มครับ
ไม่ก่อน
มีชื่อผมครับ
ก่อนจะแจกเด็กต้องแจกผู้ใหญ่ก่อน
วันเด็กวันเด็กนะครับ
โอ้ยผู้ใหญ่ไม่เกี่ยว
ต่อยวันเดียวกันครับ
อ๋อวันเด็กครับวันเด็ก
ไม่รู้ อันนี้ของครูเซียนอันนี้ อันนี้ของครูเซียนนี่ของครูครูทิ้งค่ะ
ฮะฮะ
ครับ
อิหยังกะ
อันนี้ของครูทิ้ง
ฉลามชน
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาให้ได้ไว้เนาะ
ฮะ
ให้เพิ่นเอาให้เพิ่นให้ยัง
ฉลามชน
หายแล้ว
เพิ่นให้แล้ว
ก๊อฟก๊อฟ
เอา
เออ
ก๊อฟ
เขาอยากให้ให้เองมาสั่นว่ะ
นะครับ เพิ่นให้แล้ววะเพิ่นให้แล้ววะเดี๋ยวไปหยิบ
อาร์ตอาร์ตอาร์ตเอ้ย
หยิบเอาก้อนมาได้
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
นะครับ
ใครยังอาร์ต
แม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่
ปอปอปอเดี๋ยวลูกปอ
คุณแม่มาแจกเด็กแล้ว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 เด็กๆแล้ว
ใช่ผมครับ
ปอล่ะปอล่ะเดี๋ยวอาร์ตอาร์ต
แล้ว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 
ปอล่ะปอล่ะ
เอาเอิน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 น้ำเนี่ยสั่น
เออเออเอาว่ามันกันดิ
เอินน้ำเนี่ยเอินน้ำเนี่ย
โอ้ครูเซียนค่ะครูเซียน
ให้เออกัน
เอาขอบคุณครับ
อ๋อ เขาค่ะเออ
แปงเอ้ยแปง
เออเออได้ไหมล่ะอืม
เพชรเอ้ยเพชรอ่ะแปงเพชรเอ้ย
อ้าวมาตามชื่อตามชื่อตามชื่อ
หมูหินหมู
ใหญ่สารมันเด็ก
ขอบคุณคุณแม่อืม
หินกับน้อง หมูหินกับน้อง
ข้าวหอม
ข้าวหอม
อ่าแล้วแล้วแล้ว
ไหนอ่ะ ไม่ใช่ละ อันนั้นละลูกอันนั้นถูกแล้ว
ขอบคุณนี่ยังขอบคุณเพิ่นเด้อ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอันนี้
ขอบคุณคุณแม่เด้อ
อันนี้ใครนะ
นะครับนะครับนะครับ
ใครอีกนะ
เนี่ยก็ดิ
ครบยังนี่
วันนี้วันเด็กนะ
ไม่ใช่ข้าวหอมกับนี่ได้แล้ว
อ่า
อี
ครูทิ้ง
ใส่ครับ
ใครได้สองอันไป
ใส่ผู้ทิ้งหันใด
ครูทิ้งของครูทิ้งอ่ะครูทิ้งอยู่ไหน
อันนี้ใครบอกบอกแกเลยลูก
ผู้ทิ้งหันใด
ไหนของครูทิ้งอ่ะ
ฉลามขาวกูทีนี่ของกูทีกูที
โอ้ยโอ้ยขอบคุณนะโอ้ยมาลุงหมู
ทิ้งให้ผมใช่ไหม
อะไรไม่รู้
เบิ่งก่อนเบิ่งของผู้อื่นก่อน
มีใครอีกคนนึงอ่ะ
ช็อกโกแลตมาไหนของกูทิ้งเนี่ย
พี่ยามได้แล้วแล้วมวยอีกคนนึงอ่ะพี่หลามพี่หลาม
อืม
ข้าวหอมมาเอาคุณเอาเร็ว
พี่หลามนี่ไงพี่หลาม
ปอดิบอกปอ
มาปอนี่ไงลูกปอ
บอกไปอยู่มันไปใส่มา
เอ๊ะ
วันเด็กวันเด็กครับของขวัญวันเด็กฮะ
กูทิ้งให้สองอันไป ไม่ของของแบ่งปันด้วยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ปัน
เอ้ยใครได้อะไรบ้างใครได้อะไรบ้าง
นี่ข้าวหอมได้
อ่ะ เออ
ของปอลูกเอาไปปอปอเนี่ย
นี่
ข้าวหอมข้าวหอมอยู่ในกล่องเดียวกัน
เอ้ยเอ้ยแกให้กูทิ้งดูดิ
คืออะไรวะ แล้ว
ได้อะไร
เดี๋ยวต้องแกะพร้อมกันนะ
อ่า
เอ้ยอยากเสียว
เดี๋ยวต้องถามต้องถามคุณแม่ก่อนแกะแกะเลยว่าคุณแม่
แกะเลยค่ะแกะเลย
อ้าวแกะดูดิใครจะได้อะไรแล้วครูเชียนมาก่อน <laughs> ครูเชียนได้อะไรดูกันนะเออครูเชียนแล้วอ่า
แกะเลยลูกแกะซิแกะซิแกะซิ
ครูเชียนเป็นเด็กเด็กชายอะไรครูเชียนนี่เด็กชายอะไร
เด็กชาย
ฮะชยอะไรนะ
ชัยกร
ชยกร
secret ปั๊บ secret
อะ
ปั๊บ secret
สีดำแน่เลย
เฮ้ยนั่งลงดินั่งลงนั่งลงดินั่งลงดินั่งลงเนี่ยเออนั่งลงนั่งลงนะนั่งนะเออนั่งลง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 เฮ้ยนั่งลงอย่ายืนบนหัวคุณแม่ดิเฮ้ยเออนั่งลงหน่อยเออ นั่งลงนั่งลงเลยเออ
เอาเอาเอา
เออ ดูดิดูดิแกะทีละคนทีละคน
เอ้ยมีเอาแมงแวนเฟี้ยวอ่ะ ได้แว่นตาด้วย
ทีละคนทีละคนทีละคนเออ
เฮ้ยตาตาตากูได้ดีเอ้ยมีมี
กูเชียนได้อะไร
ไม่ได้กา
อังกฤษ
โอ้ยนาฬิกาโรเล็กอะโรเล็กโรเล็กว่ะ
ครูเซียนครูเซียนเอาสีดำเอาเอาสีแดงให้ครูทิ้งแล้วครูทิ้งมาสีแดงครูทิ้งมาสีแดง
แล้วกูยังนึกว่ามาขายลอตเตอรี่กัน อุ้ยเออสีเฟี้ยวสีโคตรเท่อะ
หมอกูเชียนเหรอสีแดง
ดีลูกดีดี
เฮ้ยเฮ้ยกันนะงามหมดละ
เย้
งามหมดละงามหมดละ
ดีที่เหลือปะ
โอ้ยเรือนนี้ตั้งพันเจ็ดนะเนี่ย
ครูสีแดงบอกเอาครูเซียนบอกเอาครูทิ้งบอก
เฮ้ยพันเจ็ด เอาพูดจริงก็บอก เฮ้ยทำไมนี้
ฮะ
อ้าวแก
ราคาพันเจ็ดตอนนี้
อ่ะ
แกแม่กูดิ่งแกแม่มามา
ประมาณพันสอง
อ่ะอ่
เอ้ย
ไหนอะ
าเออ
กูดิ่งแกกูดิ่งแก
แค่ไหมครับ
แกแม่ครับแกแม่
เอาให้น้องเร็วๆแกะดีๆสิแต่ตึงได้อะไรอะตึงอะ
เอาเอา
นะสีนะ
แกน่าเลยละบัดนี้
เอ้
แก
ย
แกน่าเลย
เฮ้ย secret คืออะไรวะ
เออ secret คืออะไรวะ
สี่เขตบรุยากรุยากก็ที่เด็ด
ของแร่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 ครับของแร่
ไหนของน้องอันนึงไงลูกใช่ไหม
secret คืออะไร
ของน้องใช่ไหมลูก ของน้องเอ
บิ๊กได้ยัง
๊
ใส่นาฬิกาครับ
เออไหนของนั่นน่ะ
ไอ้แบงค์ secret คืออะไรวะฮะ
อะไรพ่ออะไร
ของ ของ
เอ็งได้อะไร
ฮะ
เอ็งได้อะไร
นาฬิกา
นาฬิกาเหมือนกัน
นาฬิกาหมดเลยนาฬิกาหมดเลย
แล้วคาง secret อ่ะเพชรฮะแล้วคาง
อ่า
นาน สีดำ
เอ้ย
สีดำเออโอ
แล้วแสดงว่า มึงหาครู้ ครูเซียนยากโอ้ย
งามเนาะอ่ะ
ขอบคุณคุณแม่อะไรนะ
นะ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครัับ
บ
ขอบคุณครับ
แม่ตุ๊กกี้ขอบคุณครับ
เอาลูกตั้งเวลา
อืมเออมา
นี่นี่เบอร์ของผมเบอร์ของผม
นี่ของฉลามขาว
เบอร์ของผม
ไหนได้เบิ่งนาฬิกา เอ้ยรู้จัก secret ไหม
เออได้อะไรกันได้อะไรกัน
รู้จักว่า secret
อ่าเอาไว้เอาไว้ให้หลาน
โอ้ยแว่นสวยเว้ย
แล้วก็เอาไว้แบ่งปันพาขวัญเอ้ยแบ่งปัน
ฮะ เออได้แว่นเหรอ
แบ่งปันพอเพียง
ได้แว่นครับผมได้แว่นเอ้า
อืม
ของแบ่งปันพอเพียง
เอาของผมมันเป็นยังไง
อืม
เออ
ปั๊บก็ได้แว่น
เอ๊ะ
โอ้โหกูเชื่อได้แล้วเนี่ยวะอ่า
เอ้ยดู secret
เฮ้ยโคตรเท่
แว่นตาแดง
ชัดเจนป่ะ
แว่นตาแดง
ชัดเจนครับชัดเจน
แว่นตาแดงนาฬิกาแดง
secret
ต่อไปเล่นเกมค่ะ
ไอ้ถึงได้อะไร อ้าว
เล่นเกมนะคะ
วันเด็ก
ให้ไม่ไม่รู้ทำไม่เป็นเลยลูก แม่มีหน้าที่ซื้ออย่างเดียว
เฮ้ย แล้วกล่องเก็บด้วยนะ
ครับ
เนี่ย
อุ้ยบักเอาเก็บเกลือไปปอปอด้วยลูก
อ่ะ
เกือบเข้ากองมันน่ะ เล่นเกมเด้อ
อ่าเล่นอืมแล้วแล้วแล้วคุณทิ้งเป็นกรรมการ
แบงค์ร้อยเริ่มแบงค์ร้อยนะ ยกยกแบบสามเอาสามคนต่อไป
เด็กชายชัยกรมาดิ เด็กชายชัยกรมาหน่อยเร็วชัยกรอยู่ชุมพล
ยก ฮะ
เด็กชายชนกรอยู่สุพรรณ
ไม่เข้าใจวะ
มีโอกาสรอบเดียว
เข้าใจครับผม
มีโอกาสรอบเดียวตอนหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งใบมีสามคน
ใช่ แล้ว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 ถ้ายกกันหาหกคนรวดอ่ะ
ก็ใครยกก่อนไง
เออ
เออดูกติกาดูกติกา
ห้า แบงค์ร้อยค่ะ
เออยังกติกาแนวใดเนี่ย
หนึ่งหนึ่งตัวเลขง่ายไปไหมเอาสองเดียวนะ
อืม
หรือว่าหนึ่งดี
สองอย่าง
โอ้โห
เออ
สองอย่างโอเคอ่ะ
สองยากไป
ยากเราจึงนอนได้
ยก อ่าเอาไปอย่าเพิ่งเอามึงรีบพูดไป ยกยกเฉยๆอย่าเพิ่งพูดก็ได้รู้อยู่
เอาผมก็ช่องอ่ะ อ๋อ
พูดยกก่อนค่อยพูด
บอสบอสละอ่ะอ้ำ
ยกก่อนค่อยพูด
สี่ครับ
เมื่อกี้สามคนแรกไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ถือมึงได้ยังกูอื่นในนาฬิกากันเลย
ผิดค่ะ
กูนั่งยกคนแรกเลยเฮียแม่งตั้งสิบ
ปอได้อะไรวะ
ไม่ได้ค่ะ หมดแล้วมีสามคน
ปอได้อะไร
เพชร
จะร่างแกครับ
สองครับ
อืม
เย้
นี่แบงค์แรกก็ได้
ต่อไปค่ะ
กูมือเร็ว
อ่า
แบงค์ห้าสิบสองใบแต่ว่ายึดแค่
ด้วยสิ
อ่ะแบงค์ห้าสิบสองใบนะยึดคำนี้เดี๋ยวค่ะยังค่ะ
ไปก่อนแล้วนี่
ต้องฟังเสียงสัญญาณจากดิฉันก่อน
อ๋อ
พร้อม
หมายเลขข้างหลัง
เดี๋ยวกูไม่ยกอะเดี๋ยวกูไวเกิน
กูก็ได้เนี่ยแต่แว่นตาว่ามี
ก็เขาเปิดก่อน
มีสองใบอย่างเงี้ยเอาเลขเอา
กูกูอ่านไม่ยกก็ได้
ยก
เออ
เพชรเพชรหนึ่ง
หนึ่งสองสามสามคนนี้
โอ้
ครู
เลขห้า
อ่า
ไปนอนค่ะ
เด็กชายชัยกร
พูดไหน
ถึง
เลขเก้าครับ
เอาแว่นเอาแว่นเร็ว
ไปนอนค่ะ
โอ้ไปนอน
เด็กชายชัยกร
เลขสามครับ
แว่นตา
ไปนอนค่ะ
อืม
ต่อไปเพิ่มอีกห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบพร้อม
อะไรยกไม่ได้แล้วตึง
เล่นเกมครับเล่นเกม
ใครยกได้ไหม
ผมยกไม่ได้แล้วปะ
เฮ้ยตา
ครบยังกี่ครั้งแล้ว
วันนี้ได้ยังได้
แว่นตามัน
สามครั้งยกไม่ได้
เอ้ยสองกัน
บ่ได้ยัง
เมื่อกี้กี่ครั้ง
อ๋อ
เดียว
เอาเหลือเหลือสอง
ของเดียวจ้ะ
เอาเหลือสองตึง
ออกเตียง
ตึงเหลือเท่าไหร่
แล้วกูรอรอเงินเยอะเหรอเขายก
ไอ้ตึงเหลือสอง
เหลือสองนะพร้อม
คนละแบบกับของเฮาบ่หรือแบบเดียวกัน
ไม่มีอันนี้ก็เหรียญสอง
เอางี้ก็ลอย
ฮะ
ฮะ
เงินเยอะกว่าดิ
พร้อมไม่มันไม่ได้แต่ไม่ได้เหมือนเดิม
คนละแบบ
แล้วแต่จะให้มันก็มียี่สิบบาทบ้าง
แม่นบ่
อันนี้ได้แบงค์อะไรนะ
พร้อม ห้าสิบสามใบ
โอ้โห เยี่ยมเลย
เอาใบเอาใบนี้
ไปก่อนโอ้โห
ยังค่ะ พร้อม
อืมคนละแบบกันนะ
พร้อม
แม่นบ่
เดี๋ยว
อ่า
คนละแบบกัน
พร้อม พร้อมนะคะ
ว้าย
อืม
สาม
ยกสามคนนี้ค่ะสามคนนี้ค่ะ
สี่
ผิดค่ะ อาร์ตผิดค่ะ
สาม
ผิดค่ะ
โอ้
เหลือคนละสองรอบนะคะ
โอเคโอเคครับ
ไปยัง
เอ้ยมันอย่างนี้
แบงค์ร้อยสองร้อยค่ะ
หลังพอดีเลย
เออ
แบงค์ร้อยสองร้อยแต่ว่าเอาแบงค์นี้ค่ะ พร้อม
เสียงหัว
กูได้ไหมนี่วันนี้
ยกหนึ่งสองสามค่ะครู
เลขห้าครับ
ใครได้เนี่ยตึงเราสองคน
กูเซียนคือสิไว้เด้อ
ค่ะ
อะ
โอ้ย
อะกูเซียนก่อนหมู่สุดเที่ยวเหรอ
ผิดค่ะ
อีเลีย
อะไรวะผมรอเงิน
ผิดค่ะ
เออ
เยอะจัง
เออเออ
เหลือคนครูเหลือคนเดียวนึงเนอะ
อืม
เหลือสองเหลือสอง
แต่นี้ขอขอลาบใหญ่ไว้ก่อน
ครับบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ
พร้อม
คนละสอง
ลาบเล็กไม่เล่นแล้ว
พร้อม
เอาเหลือคนละสอง
ได้ยัง ตัวใด
พร้อม
เอาสามคน
เคลียร์ยัง
ยังครับ
เพิ่มไปสาม
ได้แล้วบ่
ผมยังบ่ได้ยังเทื่อ
ร้อยค่ะ
เฮา
อยู่
โอ้สามร้อยก็
รอรางวัลใหญ่ก่อน
เอาใบสุดไอใบสุดท้ายค่ะ
ใหญ่แล้ว
พร้อม
สามรอบก็ใหญ่
พร้อม
เริ่ม
แล้ว
เจ็บแล้วนี่
ยก มีบักบอบักตาแล้วก็เพชรพร้อม เพชรก่อน
เลขเจ็ดครับ
ไอ้เพชร
ผิดค่ะ
หมดแล้วพี่เพชรขอโทรศัพท์หน่อยดิ เดี๋ยวจะซูม
เล่นเกมเล่นเกมครับ คุณแม่พาเล่นเกม
สี่ค่ะ
อ้าว
ใครได้เลยยกมือ
เจ๊กร้อย
สามร้อย
โอ้ยรางวัลใหญ่
ต่อไป
แน่นอนนะ
สองร้อยค่ะ
นะ
สองร้อยนะ เอาไปนี้ค่ะ
สองร้อยยัง
โอ้ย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 
พร้อม
เหลือหนึ่ง
ยกค่ะ ยก
อะ
โอ้ยได้
ไออาร์ตอาร์ต
อันนี้ได้ยัง
หมอคู่
เลขห้า
ไม่ก็ได้ไปแล้วตา
ผิดค่ะ
เลขหาให้ยังเอาเลขเดียว
โดนสิทธิ์แล้วพร้อม
แล้วเหลือเท่าไหร่
ผิดค่ะ ผิดค่ะ เอาแล้ว เพิ่มอีกห้าสิบเป็นสองร้อยห้าสิบ
อ่าอ่า
เอายึดไปห้าสิบค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
ไอ้ป่วยไม่ยกเลยเหรอวะมึงอะ
ยก มีหนึ่งสองตาหนึ่งสองตานะ
ไม่น่ามีดวงกับเขาเลยไม่ยก
ลูกหกครับ
ยังไม่ได้แค่เถื่อย
ปรับได้ยังไหมปรับยัง ได้ยังตัว
ยังครับ
ผิดค่ะ ผิดค่ะ เพิ่มอีกยี่สิบบาทค่ะ เอาแบงค์ยี่สิบ
เล่นเกมเล่นเกมครับคุณแม่พาเล่นเกมวันเด็ก
เอาแล้วพร้อม พร้อม
เฮ้ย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 
มากไป
อ้าวนึกว่าได้เอง
เอ้ย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อหลังตัวหลัง
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
สองอันแล้วบัก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปอ
เฮ้ยปอทำไมดวงอย่างนี้วะ
มึงรั่วอะไรวะ
เอ้ยทั้งบัตรเครดิตกูทั้งบัตรบัตรประชาชนบักปอมึงโพดแล้วบักปอ
เออ
มันเกินไป
อุ้ยมันเกินไป
อ๋อเล่นทางมันต้อง โอ้ยเกมนี้ไม่แม่นเลยอะ
เฮ้ยปอแน่นอนวะ
เออ
สู้ใครไม่ได้เลยเกม
อะไร
ตา
ได้จักบาทแล้ว
มึงตอบสองทีถูกสองที
อ่า
มันเห็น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 
เอาใหม่เอาใหม่ฟาวเปล่าฟาวเปล่าฟาว
มันเห็นเด้ อ
ได้ยินได้ยิน
ได้มอง
เอาฟาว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 
เราเราสองคนที่ละ
ฟาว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 
เอาใหม่เอาใหม่เฝ้าเฝ้าเฝ้าโอ้ยเออ
ฟาวฟาวครับฟาว
เดี๋ยวนะได้ยิน
บัตรเยอะเหลือเกิน
บัตรเยอะสิ
ได้ยินนะ
เลขเดียวจบเลย
ตอบไม่ถูกเลย
ได้เท่าไหร่ละ
เรายังไม่ได้เหมือน
อ่ะ
ไม่ได้เลย
กันเลย
มาก มากไป
ไม่ได้ฟังเลย
เท่าไหร่วะ ไอ้ต้าเท่าไหร่วะ
สี่สี่มากไป
รอฟังคนที่สองก็ได้
สามสาม
เป๊ะ
ยอดยอดมึงนั้นเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
เฮีย มันสี่สี่มันก็สามสามต่อไง
มันจะถึงเรากี่โมงเนี่ย
มึงเกินไปเว้ยแต่ละคน
สี่สี่ก็สามสามต่อไง
เกมได้ไหมเนี่ย
เหลือเยอะเหลือเยอะ
แม่งเอ้ย
ได้ตอบอยู่รอบเดียว
เหลือเยอะแต่พวกเองจะได้พวกนั้น
ขอแบงค์ใหญ่
ได้ตอบอยู่รอบเดียว
หมูหิน
โคตรเยอะเลยนี้
หมูหิน
เฮ้ยโคตรเยอะ
ห้าร้อยต่อไป
โคตรเยอะ
พันหนึ่ง
หนึ่งพัน
เดี๋ยวดิ
ฮะ
เก้าเจ็ด
มากไป
มากไป นิดเดียวนิดเดียว
ตาใครตาใคร
ใครใคร
เจ็ดสิบแปด
เก้าเจ็ดกูบอก
มากไป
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 เจ็ดสิบสอง
มากไป
มากไป
เอา
เก้า
สอง
น้อย
ไปนอน
สอง น้อยไป
น้อยไป
ฮะอีกที
อะไรนะพี่บอกว่าอะไร
สอง
โอ้
เอ้ามันก็เยี่ยนเนี่ยไว้พวกนั้นก็ตอบได้ มันก็ต้องตอบในอย่างนี้ดิ
เพื่ออะไร
มึงฆ่าพวกมันเลยมึงเอาเดียว
กูบ่ไว้ใจกูเซียนเลย
สี่สิบสองพี่ตอบสอง
ก๊อฟเร็วๆ
พี่อ้ำวะ ห้า คุมโปงวะ ห้าสิบสี่
มากไป
คุมพี่
ตัว
อะไรนะพี่
อ้ำ
ตัวตอบยังไง
ตอบอะไรนะ
ห้าสิบสี่มากไป
ห้าสิบสี่มากเลย ห้าสิบสอง มันก็ต้องลงมา
เออก็ต้อง
ห้าสิบ
อ่า
มากไป
เอาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วดักถูกแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้ว
ดักทางถูกแล้ว ดักทางถูกแล้วเอา
สี่สิบแปดครับ
มากไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ลงมาเรื่อยๆแล้ว
เร็ว เร็ว
สี่สิบแปดพี่ตอบแล้วนะ
เล่นเกมเล่นเกมครับ
ใกล้แล้ว
สี่สิบหกครับ
คุณแม่พาเล่นเกม
มากไป มากไป
สี่สิบห้า
มากไป
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้เลย
มีคำตอบนี้ละ
มากไป
สี่สิบสาม
มากไป
อ้าวเอ้ย
คิดดีๆลูก
สี่สามมากไป
ออกมาจากเลขสามเลขสี่ออกมา
สี่เอ็ด
ไอ้แปงตอบยังวะ
ออกมา
รู้แล้ว รู้แล้วมันต้องออกแบบนี้
ออกมา
ออกมาจากเลขสามเลขสี่มันก็เลขยี่
ออกมาจากเลขสามเลขสี่
เลข
ยี่สิบ
ออกมา
นี้เปล่ามันเขามันเลข
ยี่สิบขึ้นไป
ก็สามสิบสี่เลย
ออกมา
เลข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 
เลขสามเลขสี่เขาบอกกันแล้วก็สามสิบสี่ไปดิ
ออกมา
ออกจากเลขสามเลขสี่ก็ยี่สิบดิ
ออกมา
เออ ก็เลยบอกเลขสามเลขสี่อยู่ก็สามสิบสี่ไปดิ
หมดเวลาแล้วเร็วๆ
ยี่ห้า
มากไป
อ่ายี่ห้ามาก
ยี่ห้ามาก
อะไรนะ
ไปแล้ว
ไปเชียร์
เฮ้ย เราหา
โอ้
ยี่สิบสอง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบสองครับ
เจ็ดใช่ไหม
มากไป
สามสิบสี่
รู้แล้ว อ้าวผมยังไม่ได้ตอบเลย
เอาปอเสียงแว่นปอใส่แว่นกันนะนั่นสิคือเออเออนึงเท่ใส่แว่น
เออเดี๋ยว
มึงตัด
เออ
มากไป
มากไป
เออ มึงตัดลงโคตรเยอะเลย
ตัวใดบ่แว่นนะตัวใดบ่
อะไรนะ
สิบห้า
แว่นใดบ่
เอา
ฮะตัวใดแว่นบ่
น้อยไป
เฮ้ย เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
ไม่มีเหลือสามคนนะ
เป๊ะเลยอ่ะ
เย้ยไม่ถึงกูอีกแล้วกูเลยจะหารกับมึงเลยว่าก็สองเลขกันสองเลขกับมึงกับกูกูเลยหารกับมึงเลยไม่ไม่ไม่
ต่อไปเอาใบเดิมนะแต่ตัวหน้านะ
อะไร
ต่อจากใครอ้ำมา
ทำไมอะ
ให้อำได้อะ
ตัวเดิมแต่ตัวใบเดิมแต่ตัวหน้าอ้ำมา
สนุกสนุกครับสนุกครับเล่นเกมครับ
เก้าสิบเก้าครับ
มากไป
อืมโอ้ยบรรยากาศวันเด็กที่ค่ายครับเนี่ยวันนี้คุณแม่ตุ๊กกี้เขามา
อันนี้ไม่อย่าง
เลี้ยง
มะเขือ
อาหารกับข้าวเด็ก ๆ ครับที่ค่ายครับเนี่ยค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิม
ข้าวก่อนนะ
วันนี้ลูกพี่ไม่อยู่ วันนี้ลูกพี่ไม่อยู่ วันนี้ลูกพี่ไม่อยู่
กินข้าวก่อนนะ
วันนี้ลูกพี่ไม่อยู่ ยังอยู่ภูเก็ตอยู่ลูกพี่ยังอยู่ภูเก็ตอยู่อ่าพี่ยังอยู่ภูเก็ตอยู่
มาจัดวันเด็กวันเด็กครับ
คุณแม่มาจัดวันเด็กแทนครูมาศครับ
เรื่องมันเด็กให้
อืมคุณแม่มาแทนครูมาศวันนี้
เดี๋ยวมือมือเดี๋ยว
มันเด็กให้ยังดูก้อยกุ้งมันเด็กให้ยังครับ
โอ้ยครับ ครับก้อยกุ้ง
เดี๋ยวโทรโทรสั่งเครื่องบินให้บิน
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งมาล่ำตำแซ่บเลยเนี่ยแน่เนี่ย
แม่นค่ะคุณมาเล่าแซ่บ
บินผ่านนี่ครับ
อ่าก้อยกุ้งมาล่ำตำแซ่บ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปยืน
แป๊บนึงลูกแม่สั่งอยู่แซลมอนอ่ะ
อืมเออเดี๋ยว
เดี๋ยวกินเสร็จไปยืนหน้าค่ายนะเดี๋ยวจะให้เครื่องบิน
ไม่ไม่ไม่ต้องให้เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ใจเย็นเฮ้ยมากันหมดยังนี่
บินผ่าน
มาแล้วกำลังมา
ไม่มากันหมดยังพวกเราเนี่ย
หัวหมักแซลมอนไปดิกูสั่งแซลมอนนะ
ดูดิดูดิมากันหมดยัง
อืม
หมดยังเบิ่งกันอ่ะคันพูดได้บ่ท่านมากับไปเอิ้นกัน
มันเหลือหรือยังอ้ำมันเหลือหรือยังลูก
เบิดแล้วบ่
มันยังไม่ร้อนเหรอ
อืม กินเยอะๆเองกินเยอะๆกินเยอะๆ
เอาเดือดแล้วเดือดแล้ว
เอาแค่ผ่านพอนะ อย่าไปอย่าไปจุ่มนาน
อืมครับ
โอเคใจเย็นแป๊บนึง
บรรยากาศวันนี้ครับเนี่ยครับโอ้ยนี่ครับ
โอ้
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปยืนหน้าค่ายนะครับ
ค่ายมวยสามารถ
เดี๋ยวครูจะโทรศัพท์ให้เครื่องบินบินผ่าน
พยัคฆ์อรุณยิม
เรามองมองเครื่องบินวันเด็ก แต่ต้องตาดีๆหน่อยนะ
เดินบ่ลาเดินบ่ลูก
นี่มันยังนี่ตา
ไซมอนไหม
ใส่ละตัวมันด้วยใส่นี่วะ
จัดไปแล้ว
ใส่หมอนยังคือสีนี่โอ้ยตายตายไว้เห็น
เอาข้าวเหนียวอีกไหมไอเด็กเอาข้าวเหนียวอีกยกมือ
บะเขือตัวไหน
คุณเซียนเขาบอกกัน โอ้ยตายตายตายตัวกันค่ะ
เราก็ยังแห้ง
โมเมนหนูก็บ่รู้เนาะเล่าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะวันวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะกับชีวิต
อ่า อ่า
วันนี้วิ่งแล้ว
วิ่งแล้วไงต่อคะ
วิ่งแล้วรอบแรกไม่เป็นไร
รอบแรกรอบสอง
รอบสองอาการเริ่มมา
อาการอะไรคะ
อาการไม่เมา
มันแน่นยังไง มันแน่นจากตรงไหนลูก
เฮ้ย อันตรายนะนี่
ตรงนี้มันอันตรายนะคะ
เออ
ตายได้เลยนะคะ
เออครูทิ้ง
อันนี้ครั้งที่หนึ่งใช่ไหมตอนวิ่ง
อืม
แล้วมันช่วงซ้อมเห็นได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นด้วยค่ะ มีใครร้องไห้ไหมคะ
ผมว่า
โอ๊ะ ทำไมร้องไห้คะ
มันมันแน่นมันหายใจไม่ออก
มันแน่นมาก มันหายใจไม่ออกใช่ไหมลูก
อืม
ไม่รู้จะไปทางไหน คน มีคนด่าไหมคะ ช่วงนั้นมีคน มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ มันขึ้นมาเองนะ น้ำตาลูกผู้ชายใช่ไหมคะ
ตาลูกผู้ชายครับ
มันบ่อยไหมน้ำตาเนี่ยมาบ่อยไหม ลูกผู้ชายบ้าเดี๋ยวมีมาบ่อยมาก มันชอบมาช่วงไหนคะน้ำตา
น้ำตา
มาช่วงเหนื่อยไหมมาช่วงเหนื่อย เหนื่อยบ่อยไหมคะ ไม่บ่อยนะ โอเค
ไม่ครูทิ้งว่าจะถามเองว่าอาการอย่างนี้มันเป็นไงเวลาซ้อมที่นี้ครูทิ้งจะได้ระวังไง
เออ
เวลาเร่งเองอะเดี๋ยวเผื่อเองน็อกเองตายไปครูทิ้งติดคุกนะ
เออ ครูทิ้งติดคุกนะไว้ก่อน
เออ
ไม่ใช่ครูทิ้งครูมาดด้วยค่ะ
เออ มันเป็นยังไง
ติดหมดเลยทั้งค่ายด้วย
มันเป็นมีมีมีโรคอะไรวะแบบประจำตัว
ผู้สมรู้ร่วมคิด มีโรคในประจำตัวไหมเหรอ
เออ ไม่มีจะได้อัดหนัก
อยู่ๆก็เป็นเอง อ๋อ อยู่ๆก็เป็นเอง
ๆอ่า อ๋อ ไม่ขี้เกียจนะ
ไม่ได้ขี้เกียจใช่ไหม
เอองั้นร้องให้ก็จะให้เตะแล้วทีเนี้ยรู้แล้วรู้แล้วครูรู้แล้วเออไม่มีโรคครูรู้แล้ว
เออ เออ ไม่มีโรคนะ
อืมอืมนั่นแหละต้องเอาให้หนักอืม
เออความความดันเลยนะ ความดันสูง
<laughs>
นึกว่าความดันพอง
เออครับ วันเด็กปีนี้คุณแม่มา
ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะ โอเค
อืมอืม
จะได้ระวังกันไง
อืมอืมอืม
เมื่อกี้เกือบโทรหา ambulance แล้ว
อืมอืม
เออ ambulance รถโรงพยาบาลน่ะวิวออ่ะ
รถโรงพยาบาลมารับ
ให้มารับไง
เพราะเองหายใจแน่นหน้าอกเมื่อกี้เนี่ยเออ
เห็นทำอย่างนี้ไงลูกโอ้ตายแล้ว เขาพลาด
เองฟอร์มป่ะ
นี่เขาพลาดหัวข่าวเลย
เออ เออ เองฟอร์มป่ะเมื่อกี้เนี่ยอู้ป่ะเออ
อืม
มันมันจะถึง
มันหายใจไม่ออกเลยหรือไง
มันหายใจไม่ออกมันแน่นแน่นแบบแน่น
เออ
อืม
มันเหนื่อยหอบไม่ทัน
มันตั้งแต่ตอนวิ่งแล้วพี่มันว่ามันจุกตั้งแต่ตอนรอบที่สองที่สุด
มันเกี่ยวกับความอ้วนไหม เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเนาะเออ
เออปกติปอดมันใหญ่แข็งแรงนะเนี่ยอืม
เออบอดใหญ่แข็งแรง
อืมโอ้ยหมูเกือบตายวันนี้หมูเกือบตาย
เออเกือบ